เรื่องเล่าชาว Lazada ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบการจัดส่งนะครับการสแกนการปริ้นออกมาที่ทำแล้วเกิดติดปัญหาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ทาง Lazada นะครับอาจจะต้องรีบแก้ปัญหาให้กับทางลูกค้านะครับนั่นคือผู้ขายนะครับเพราะว่าจัดส่งช้าเงินก็ไม่ได้นะครับขนส่งก็ติดปัญหาอย่างนี้นะครับทำให้ยอดการซื้อการขายมันลดลงนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยเอาข้อมูลมาแชร์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับ สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับนั่นก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับรายการเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับก็จะเป็นรายการที่ผมนำเรื่องเล่านะครับจากทางช่อง YouTube ของผมนะครับในกลุ่ม Lazada นะครับกลุ่มขายต่างๆนะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆที่ทักเข้ามาทางแชททาง Inbox ทาง Line นะครับว่ามีปัญหาอะไรครับข้อควรระวังนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแนวทางการแก้ไขมีไหมหรือไม่สามารถแก้ไขได้ทุกคนต้องพร้อมนะครับพร้อมยอมรับปัญหาอะไรแบบนี้นะครับอ่ะนะครับวันนี้ไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับมีปัญหาตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับบาร์โค้ดนะครับหรือว่าตัว tracking เนี่ยของระบบขนส่งเนี่ยมั่วกันไปหมดเลยนะครับอย่างของ Flash เนี่ยปกติจะขึ้น เอฟ อี นะครับเป็นรหัสจะไปแถบจะเป็น เอฟ อี อยู่ขึ้นเป็น ที เอช นำหน้านะครับก็จะมีเพื่อนๆเนี่ย นะครับที่แชทนะครับแล้วก็แชทมาถามนะครับรวมถึงโอ้โหแบบในกลุ่ม Lazada Happy Selling เนี่ยก็บ่นกันเพียบเลยนะครับอย่างท่านนี้นะครับบอกว่ารหัสแท็ก tracking มาแปลกๆไม่เหมือนคำสั่งซื้ออื่นๆนะครับแบบนี้จะรับไหมนะครับเมื่อวานมีหนึ่งออเดอร์แฟลชคีย์ไม่เข้าระบบนะครับอันนี้เนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยเท่าที่เช็คมาเนี่ยวันแรกเนี่ยคีย์กันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาว่าของค้างรับและระบบมีแล้วก็คือจะโดนหักคะแนนการจะส่งล่าช้าอีกนะครับอันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะครับค่อนข้างเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าถามผมเนี่ยผมเจอไหมร้านของผมเนี่ยโชคดีนะฮะยังไม่เจอนะครับจะมีอ่าเนี่ยฮะมีคำถามอีกนะครับมีการโพสต์บอกว่า ระบบเป็นอะไร เจ เอ็น ที print ออกมาเป็น Kerry ส่วนของ Flash พัสดุก็ยิงเข้าระระบบไม่ได้ปวดหัวเลยโอ้โหครับเจ้าหน้าที่ Lazada ครับทุกท่านนะครับผมผมเข้าใจนะหลายๆท่านเนี่ยไม่ได้มีเอ่อ power หรือว่ามีอะไรที่ที่สามารถที่จะแบบแก้ปัญหาให้ได้ทันทีนะครับเพราะมันเกิดจากระบบส่วนกลางนะครับซึ่งระบบส่วนกลางเนี่ยอันนี้นะครับจริงๆเนี่ย เข้าใจว่าจะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเข้าใจเป็นแบบว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดเนี่ยผมผมต้องขออภัยด้วยนะฮะอันนี้ก็ยังมีอีกนะครับโอ้โหมีบอกว่าช่วงนี้ระบบเป็นอะไรคะมั่วไปหมดเลยนะครับปกติส่งไปรษณีย์วันก่อนส่งให้ เจ เอ็น ที ว่าเมื่อวานให้ส่งแฟลชวันนี้ส่งเคอรี่เป็นแค่บางคำสั่งซื้อเท่านั้นซึ่งออกมาแบบงงมากมั่วมากนะครับอันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยผมบอกได้อย่างเดียวคือว่าถ้าออกมาแล้วแล้ว มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับว่าเออจากขนส่งเดิมเนี่ยเคยส่งเป็น Flash แล้วให้ไปส่ง Lex อันนี้ให้ไปส่ง Kerry ก็ให้ส่งตามนั้นก่อนนะครับอันนี้ก็คือแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแต่สำหรับใครที่บาร์โค้ดยิงไม่เข้าเนี่ยผมมีสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของทาง Lazada นะครับเขาแจ้งว่าอาจจะกำลังดำเนินการแก้ไขในระบบให้นะครับให้ให้ส่ง Flash ให้ส่ง Kerry ใหม่น่าจะรับได้นะครับซึ่งถ้าใครยังส่งไม่ได้ให้รีบเขียนคำร้องนะครับเข้าไปเลยนะครับเข้าไปที่ พี เอส ซี นะครับติดต่อผ่านแบบฟอร์มก็ได้นะครับแต่ถ้าแชทเนี่ยอาจจะรอนานหรือโทรเนี่ยอาจจะโทรไม่ติดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาคอขวดที่ทาง Lazada เนี่ยอาจจะต้องรีบแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาแล้วติดต่อไม่ได้ติดต่อไปแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่เข้าใจวิธีการไม่เข้าใจเรื่องของเรื่องของการแก้ปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องฝากทางผู้บริหาร Lazada ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาดูนะครับคลิปของผมนะฮะหรือว่าทางทางทีม Lazada นะครับอันนี้เนี่ยเรามา พูดถึงปัญหาจริงๆเนาะเราจะได้ช่วยกันแก้ไขนะครับ แล้วก็มีบางท่านนะฮะก็คือปริ้นออกมาแล้วเนี่ยเคยส่งเป็นเป็น Kerry <laughs> ปริ้นออกมาเป็น Lex ปริ้นออกมาเป็นแฟลชนะครับก็ทักเข้ามาถามพี่ส่งยังไงอย่างนี้นะครับโอ้อันนี้ผมบอกเลยว่าก็ให้ส่งตามนั้นก่อนนะครับอย่างที่บอกนะนะครับเอ๊ะโอเคอันนี้ผมเข้าใจนะครับแล้วก็มีอีกนะฮะก็คือ ไปสแกน Kerry ขึ้น error นะครับว่าถูก drop แล้วยิงแล้วเข้าไม่สามารถเข้าระบบได้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่ากำลังแก้ไขปัญหาเหมือนเดิมครับคำตอบเดียวกำลังแก้ไขปัญหาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นะครับหรือจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ขายดีๆย้ายแพลตฟอร์มไปขายที่อื่นนะครับรวมถึงลูกค้าไม่เข้ามาสั่งซื้อลดการสั่งซื้อลงนะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าปัญหาในเรื่องยอดขายตกเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของคนของผู้คนทั่วไปนะครับหรือว่าอาอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องเรื่องที่ว่าสินค้าเราเองด้วยก็ได้นะครับเพราะคนที่ยังขายดีก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับอยากให้เพื่อนๆระวังถ้าเจอนะครับรีบแก้ปัญหานะครับโทรแจ้ง พี เอส ซี แชทแจ้งหรือกรอกแบบฟอร์มแจ้งนะครับโทรคุยกับลูกค้านะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น error อะไรนะครับรบกวนลูกค้ารอนิดนึงนะครับหรือว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาจะยกเลิกนะครับก็ก็ ส่งของไปแล้วนะให้ลูกค้าช่วยรอนิดนึงนะครับอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเรามาเล่าให้กันฟังนะครับว่ามีปัญหาเนี่ยซึ่งบอกเลยว่า Lazada เนี่ยเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่าเขากำลังอัปเดตระบบอัปเดตอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งพอเวลาเป็นอัปเดตมันก็จะแบบนี้เดี๋ยวไอ้นู่นติดนั่นไอ้นี่ติดหน่อยนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับส่วนหนึ่งก็ทำใจให้ชินนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะก่อนลากันไปนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับรบกวนกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate สนับสนุนช่องของผมนะครับให้ผมทำคลิปดีๆออกมานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งนะครับให้ช่อง YouTube ของพี่เฟรนเทเลซ่าด้วยแล้วกลับมาพบกันนะครับกับรายการเรื่องเล่าชาว Lazada อีกครั้งนึงในคลิปต่อไปนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ